Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนตำบลมะขามคู่ทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กับผมนายอมรเทพเล็กโลก นายกเทศมนตรีตำบลมะขามคู่ ในนามของคณะผู้บริหาร และพนักงานเทศบาลตำบลมะขามคู่ ขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนทุกท่าน หนึ่งปีที่ผ่านมาผมและคณะได้แก้ปัญหาเร่งด่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ภายใต้นโยบายและการพัฒนาที่กำหนดไว้ โดย ปฏิบัติภารกิจด้วยความรอบคอบอย่างเต็มความสามารถ ภายใต้ข้อกำหนดในหลายๆประการ แต่ด้วยกำลังใจและการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ส่วนที่ร่วมมืออย่างเต็มกำลัง ทุกภารกิจจึงได้รับผลสำเร็จด้วยดี ขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน ด้วยความจริงใจที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของเทศบาลตำบลมะขามคู่ด้วยดี และหวังว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไป ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้กับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อีกทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินี โปรดจงดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องประชาชนตำบลมะขามคู่ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ และเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาตำบลมะขามคู่ของเราต่อไป สวัสดีปีใหม่ครับ